สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองมาแล้วค่ะ วันนี้เมนูกะหล่ำปลีผัดกะปิค่ะ สูตรบ้านเจ๊กุ้งเอง เครื่องปรุงนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เครื่องปรุงน้อยมากเลยค่ะ เมนูนี้ ฝากกดติดตามเจ๊กุ้งซอยสองด้วยนะคะ เรามาเตรียมผักกันค่ะ กะหล่ำปีเราไม่ต้องหั่นเล็กมากนะคะเพื่อนๆเมนูนี้ดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะ ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ ตอนเย็นเจ๊กุ้งชอบไปวิ่ง วิ่งกลับมาเจ๊กุ้งก็จะมาทำกับข้าวค่ะ กะหล่ำปีเสร็จเรานำไปล้าง แล้วเราก็จะนำไปต้มในน้ำร้อนนะคะ แต่ต้มไม่นาน ต้มแค่ห้านาทีค่ะเมนูนี้ทำง่าย อร่อย เครื่องปรุงไม่ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ หลังจากที่เราต้มเสร็จ เราก็เอาผักออก แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นนะคะ กุ้งแห้งเจ๊กุ้งก็นำไปลวกก่อน ใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ เจ๊กุ้งนำเสนอเมนูนี้เลยค่ะ นำไปผัดในน้ำมันมะกอกนะคะ จนหอม เริ่มหอมแล้วค่ะ แล้วก็นำผักลงไปผัดนะคะ แค่นี้เอง เรียบร้อยแล้วค่ะ กะหล่ำปลีผัดกะปิสูตรเจ๊กุ้งค่ะอาหารเย็นเจ๊กุ้งวันนี้ค่ะ หอมมากเลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ฟินมากค่ะ ใครที่ควบคุมน้ำหนักลองทำทานดูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ เวลาเจ๊กุ้งทำเมนูผัดผัก เจ๊กุ้งชอบทำนอกบ้านค่ะ ใช้ครัวนอกบ้านนะคะ สะดวกดีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ชิมค่ะ ไปชิมกัน หอมอร่อยจริงๆค่ะ ควบคุมน้ำหนักได้ดีมากเลยค่ะเมนูนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามเจ๊กุ้งด้วย คลิปหน้าเจ๊กุ้งจะทำเกี่ยวกับอะไร ติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ